สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงทุกๆ ท่านครับ สำหรับมื้อนี้มาพ้อกับช่องหมอลำเทิ่งกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวห้วยบอน ห้วยบอนนี่เป็นวัดนะครับ เป็น EP 2 นะครับ เป็นวัดที่เพิ่นสร้างขึ้นมา พาท่านผู้ชมมาเลาะเที่ยว อันนี้เป็นพะลานหิน ยามฝนตกมาน้ำมันสิไหล ลักษณะนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งมันน้ำไหล ไหลจอกๆ แจกนะครับ คลิปที่ผ่านมาผมพาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำตกนะครับ น้ำตกห้วยบอน ไปเบิ่งถ้ำห้วยบอน แต่ว่าคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง มื้อนี้ โอ้ย รู้สึกว่ารถเข้ามาหลายครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดหรือวันอิหยังเพิ่นล่ะนะ สำหรับมื้อนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่ง ก็รู้สึกว่ารถหลาย คนหลาย คนเยอะ ทางเข้ามาผมบ่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นทาง โอ้ย กันดารหลาย กลุกกลิกนะครับทาง แต่ว่านี่เพิ่นสร้างเป็นบันไดนะครับ เป็นบันไดปูน ให้ท่านผู้ชมได้ย่างขึ้นย่างลงในถ้ำได้สบาย ผมบ่ได้ย่างนำทางท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็อาจสิขรุขระ กล้องอาจจะเป็นสั่นๆ แหน่นิดนึงนะ ผมพยายามถ่ายทางนอกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเพิ่นย่างขั้นบันไดนะครับ ฮ้อน ฝนตกแล้วก็ฮ้อนบัดนี้ เป็นบันได ขั้นบันได โอ้ย เมื่อยท่านผู้ชม ย่างมา ย่างมาตั้งแต่ถ้ำประมาณ 100 กว่าเมตร เซางาบเซาเงย
อ่ะ จับมือแม่ จับมือแม่ เดี๋ยวลื่น
โอ้ย ย่างดีๆ
มันเป็นอะไรนะ
ฝนตกแฮงมันลื่นเด้ ทางมันอมน้ำมันลื่นดีแท้เด้ รองเท้าบ่จับ อันนี้เป็นป้ายบอกทาง ลงไปถ้ำประมาณ 100 เมตร
เอาคนไปใส่กัน
รถหลายท่านผู้ชม เข้าๆ ออกๆ นี่รถหลายหลาย
ทะเล
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิว มาดูวิว อยู่ไกลๆ พุ้น อยู่ประมาณจัก 10 กิโลว่าจักท่านผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ประมาณจักเป็น 10 โล 20 โลพุ้นน่ะนะครับ มันสิเป็นน้ำ เป็นเขื่อน เป็น เขาเจ้าตันเป็นเขื่อนไว้นะครับ อุ้ย ไกลไกลท่านผู้ชม ไกล อยู่ในร่องภูเขา ผมย่างมาตั้งแต่ถ้ำ เมื่อย เมื่อย เซามานำทาง บางคำบรรยายอาจสิได้ยินเสียงลมหลายนะท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อยหลาย ย่างมาแต่หม่องน้ำตกนะครับ อุ้ย ไกล ไกลท่านผู้ชม บ่เหลียวไปเห็นน้ำนะครับ ผู้ชมเห็นบ่ ไกลเด้ มันเป็นเขื่อน คือสมัยแต่ก่อนเนี่ย เอิ้นว่ามันเป็นสองฝั่งระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชานะครับ คือสมัยแต่ก่อนนี่เพิ่นก็มีการสู้รบกันนะครับ แต่ว่าสมัยนี้ผูกมิตรกันแล้วนะครับ
ไปนำเด้อ ฟ้าวมาเด้อ
อุ้ย รถหลาย รถเยอะ วันนี้คนมาเที่ยวเยอะนะครับ ไปพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวไปหลายๆ หม่องนะครับ โอ้ย รถหลาย หาหม่องจอดยาก บัดมาจอดแล้วก็หาทางออกยากเด้อบัดนี้ ก็ต้องได้ <laughs> มันก็จอดได้อยู่ดอก แต่ว่าก็ย้านมันไหล หาแนวฮองล้อเอา โอ้ย ทรมานแหละท่านผู้ชม ทรมานมากนะครับ เพราะว่ามันมาจอดนำพะลานหิน จอดไปตามพะลานหิน สิถอยแล้วบ่
ถอยเลย ถอยเลย
ถอย ถอย ถ้ามันเปลี่ยน ธรรมดาผู้หนึ่งถือก้อนหินรอไว้นะ มันยัง เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดวัตถุไว้นะครับ แต่ละจุดแต่ละจุด ครับ เป็นที่สักการะบูชา เบิ่งน้ำพระลาน นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจุดนี้เพิ่นสร้างไว้ คนบ่ได้ค่อยได้ บ่ได้เข้าไป เพราะว่ามันอยู่ในนิดนึง จะซูมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูปรูปเหมือนนะครับ โอ้ย ยังเซาบ่ทันเซาอยู่ท่านผู้ชม ยังเมื่อยอยู่ เหมือนหลวงปู่มั่น ระบบน้ำไหลจากภูเขาท่านผู้ชม เอามาเฮ็ดท่อกักน้ำไว้ แต่ว่าน้ำมันล้นแบบบ่เสียดายนะครับ ไหลมาจากภูเขา มันสิเป็นแอ่งอยู่ข้างหลังภู บัดนี้ก็ใส่ท่อ PVC ต่อมา เอามาใส่น้ำกักไว้ พอได้ใช้อยู่ในเขตในวัดนะครับ ท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งองค์เจดีย์ที่เพิ่นสร้างใหม่อีก เจดีย์ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ ในคลิปก่อนบ่ทันได้สร้างนะครับ แต่ว่าคลิปนี้มาเพิ่นสร้างเรียบร้อย เพิ่นสร้างมาแล้วบ่กี่ปีนะครับ เดี๋ยวไปทางขึ้น เดี๋ยวผมสิมาหาภาพงามๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน มาดูด้านหน้าก่อน ก่อนสิขึ้นไปทางเทิงก็มาเบิ่งข้างหน้าก่อนนะครับ เป็นพรมสี่หน้าที่มันตั้งไว้กลาง แบ่งกลางระหว่างทางขึ้นนะครับ นี่ก็ต้นไม้บัง คนหลายท่านผู้ชม มื้อนี้คนเยอะ มื้อนี้รถหลายจนหาหม่องจอดยากนะครับ มันก็ใกล้สิสิ้นเดือนนำนะครับ ถือว่าเป็นวันหยุดช่วงปลายเดือนนะครับ เป็นบันไดทางขึ้นท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูใกล้ๆ ไปเบิ่งใกล้ๆ
อย่างอื่นเลย หนาวครับ หนาว โอ้ยเนี่ย หนาวครับ หนาว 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 หนาว
พี่ พี่ แน่ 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 พี่ พี่ ปู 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 อยู่พี่ดู มาหนาวหรือเปล่า หนาว พี่ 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 ปูอยู่พี่ พี่ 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 ปูอยู่พี่ดู พี่ ปูอยู่พี่ เขาแน่
ก็จะแม่เปิ้นกินเท่าไหร่บ่
ผู้ใหญ่ไคอยู่ดอก นึกว่าเด็กน้อย
ครับ สำหรับท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้มาก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกับช่องหมอลำเทิ่ง สำหรับมื้อนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ ของการถ่ายทำของวัดถ้ำบอน สำหรับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้อง ข้าวเต็มเล้า เงินเต็มถุง พี่น้องมายามหลายๆ ครับ สวัสดีครับ